안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง NMIXX กับ Love Me Like This กันนะครับในตอนนี้เนี่ยก็คือรับบทไต่ชาร์ตปังๆไต่ขึ้นรัวๆสำหรับ Love Me Like This จากสาวๆ NMIXX นั่นเองไต่ชาร์ตขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 11 ของ MelOn Top 100 กันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้นะครับเกาหลีเขารักแล้วก็ชอบเพลงนี้กันมากๆ เปิดใจให้กับ NMIXX แล้วในที่สุดนะครับ แฟนๆเนี่ยดีใจสุดๆไปเลย ที่เพลงนี้ได้รับการตอบรับที่ดีขนาดนี้ชาร์ตเนี่ยไต่ขึ้นรัวๆ คว้าถ้วยรางวัลมาได้อีก ชาร์ตดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bugs Melon Flow Genie NMIXX ก็ทำได้ดีเลยทั้ง Love Me Like This แล้วก็ Young Dumb Stupid เรียกได้ว่าเดินทางมาไกลมากๆเลยนะครับสำหรับการคัมแบ็กในครั้งนี้ แต่ว่าเป็นการเดินทางที่คุ้มค่าสุดๆ เพราะว่ากระแสตอบรับที่ได้มานั้นเนี่ยทำให้ NMIXX เป็นที่สนใจมากขึ้นกว่าเดิม จากที่ดังอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ในเกาหลีเรียกได้ว่าดังขึ้นกว่าเดิมมากๆเลย แต่ฝั่งอินเตอร์เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงและไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เพราะว่าเขาเลิศอยู่แล้ว ในตอนนี้เองแฟนๆเนี่ยยังคาดหวังกันนะครับว่า NMIXX กับ Love Me Like This นั้นจะสามารถเจาะเข้าไปอยู่ในท็อป 10 ของ MelOn Top 100 ได้ ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลย หลายๆ คนก็มาวิเคราะห์กันนะครับว่าระดับนี้แล้วเนี่ยขึ้นไปได้ชัวร์ๆ NMIXX เนี่ยเจาะเข้าไปได้แน่ รอดูกันได้เลยนะครับ ในวันพรุ่งนี้หากมีการอัปเดตชาร์ตเมื่อไหร่เนี่ย Love Me Like This จาก NMIXX นั้นเข้าไปอยู่ในท็อป 10 ของ MelOn Top 100 ได้อย่างแน่นอน เผลอๆเนี่ยอาจจะเข้าไปอยู่ในอันดับที่ 9 หรือว่าไม่เกินอันดับที่ 6 เลยด้วยซ้ำหลายๆคนเนี่ยคาดหวังแล้วก็เดากันมาขนาดนี้นะครับ มั่นใจในเพลงนี้กันมากๆ และแน่นอนว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยที่จะสามารถทำได้นะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ NMIXX ชอบเพลงนี้กันมากหรือเปล่า มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับตอนนี้นะครับ ก็มาคอมเมนต์กันได้เลย รวมไปถึงอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ Love Me Like This ของ NMIXX ที่สามารถขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 11 ของ MelOn Top 100 กันได้แล้ว และก็จะกำลังเจาะเข้าไปอยู่ใน Top 10 นั่นเองนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ NMIXX กันเข้าไปฟังเพลงเข้าไปสตรีมเข้าไปดู MV กันเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Love Me Like This แล้วก็ Young Dumb Stupid กันไปเลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อันยอง